ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถเก๋งรถบ้านมาแนะนำนะครับเป็นรุ่น Ford Laser Tierra นะครับปี 2003 นะครับ เกียร์แมนนวลนะฮะสำหรับใครที่ต้องการหารถเก๋งราคาหลักหมื่นไว้ใช้งานนะครับสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับเป็นสีเขียวเข้มนะครับคันนี้นะครับเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับสภาพสีพอใช้ได้นะครับสีเขียวเข้มนะครับ รถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับระบบไฟหน้าไฟท้ายติดครบหมดนะครับเป็นเบนซินระบบเดียวนะครับเชื้อเพลิงนะครับป้ายทะเบียน2292นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถจะมีตำหนิสีด้านท้ายจุดเดียวนะครับ ด้านในนะครับเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ สีเทาครีมค่อนข้างสวยสภาพดีนะครับด้านหน้าคอนโซลแผงประตูต่างๆนะครับยังสวยงามอยู่นะครับ ค่อนข้างสะอาดนะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูสภาพด้านหน้านะครับเบาะด้านหน้าก็จะมีตำหนิอยู่ตรงคนขับ นะครับก็ตามการใช้งานนะครับโดยรวมพอใช้ได้นะฮะด้านหน้านะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะฮะ คันนี้นะครับเป็นพวงมาลัย power นะครับ แอร์เย็นมากนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้า2ตัวนะครับข้างพวงมาลัยแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะฮะผู้โดยสารครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ กระจก เป็นกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงทั้ง4บานนะฮะขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวพามาดูเครื่องนะครับ คันนี้นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ รถอยู่อำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรนะครับเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับเครื่อง 1.8 ลิตรนะครับเป็นเครื่องฟอร์ดโดยตรงนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานสามารถ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับเพจทุกอย่างรถคันนี้ไม่เคยเจออุบัติเหตุนะครับเดิมๆเลยนะครับคานเดิมแก้มเดิมนะครับ เราได้ผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนแน่นอนนะครับเครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนครับ เครื่องเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตรงเล่มนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเครื่องแห้งมากนะครับฟังได้จากเสียงนะครับ สำหรับใครที่ต้องการหารถใช้งานสามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับตัวนี้นะครับสามารถหาอะไหล่ได้ง่ายนะครับ น้ำไม่ดันแน่นอนนะครับ โดยรวม พอใช้ได้นะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับเอกสารพร้อมโอนนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ